ความคืบหน้านะครับ สิ่งที่ดำเนินการไปแล้วนะครับ แล้วก็ดูว่ามีประเด็นอะไรที่ยังต้องดำเนินการต่อไปอีกนะครับ พร้อมทั้งแบ่งมอบภารกิจหน้าที่ให้แต่ละคณะกรรมการแต่ละท่านแต่ละชุดนะครับ ไปดำเนินการครับ
ครับ ในที่ประชุมมีการหารือเรื่องไหนเป็นพิเศษบ้างไหมครับเรื่องที่เกี่ยวข้องกับกลุ่มผู้ต้องหาหรือว่าการแจ้งข้อหาต่างๆเพิ่มเติมอะครับ
คือประชุมเนี่ยเรารวบรวมพนักงานสอบสวนฝีมือดีมาทั้งนั้นนะครับ เพราะนั้นก็จะหารือกันในเรื่องประเด็นในเรื่องการกระทำความผิดต่างๆครับ รวมถึงพยานหลักฐานนะครับ การรวบรวมพยานหลักฐานทุกเรื่องนะครับ ที่เกี่ยวกับสำนวนการสอบสวนเนี่ยได้มีการหารือกันทั้งนั้นครับ ไม่ได้เน้นเรื่องไหนเป็นพิเศษครับ
ครับจะมีการออกหมายจับบุคคลอื่นๆเพิ่มเติมอีกไหมครับ
อันนี้ก็อยู่ระหว่างการสืบสวนสอบสวนครับ
ครับเรื่องของเกี่ยวกับทรัพย์ของตัวผู้ต้องหาล่ะครับตอนนี้เราตรวจสอบแล้ว ข้อหากระทำความผิดเนี่ยเข้าข่ายมูลฐานความผิดเกี่ยวกับการฟอกเงินจะต้องยึดทรัพย์หรือแจ้งปปงอะไรไหมครับ
ก็มีการแบ่งมอบหน้าที่ให้มีชุดที่ในการสืบทรัพย์ด้วยครับ ว่าจะมีพฤติการในการกระทำความผิดในเรื่องการฟอกเงินไหมนะครับ ถ้ามีก็จะมีการดำเนินการไปอีกส่วนหนึ่งครับ
ครับประเด็นก่อนหน้านี้ที่หลายคนกังวลเรื่องของการที่เขาจะเป็นข้าราชการการเมืองหรือไม่เป็นข้าราชการการเมืองตรงจุดนี้ยังไงบ้างครับที่มีการหารือกันในที่ประชุมครับ
คือเบื้องต้นเนี่ยเราได้มีหนังสือจากปปช.อยู่แล้วนะครับ ที่ยืนยันว่าเขาเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐนะครับ ส่วนในเรื่องที่ว่าต่อไปจะเป็นยังไงนี่อยู่ที่การสอบสวน ซึ่งเราก็จะไปหาพยานหลักฐานต่างๆ เพื่อจะ พิสูจน์การกระทำความผิดทุกอย่าง
ครับตอนนี้ในส่วนของวงใหม่ๆแล้วครับที่จะเข้ามาแจ้งเพิ่มเติมตอนนี้มีแจ้งเรื่องหรือว่ามีการหารือในที่ประชุมประมาณสักกี่เรื่องแล้วครับของกี่พื้นที่แล้ว
คือในสิ่งใหม่ๆเนี่ยตอนนี้ก็มีมาแต่ว่าเราจะแบ่งทำไปอีกส่วนหนึ่งนะครับ เพราะตอนนี้เราก็จะมามุ่งในเรื่องคดีนี้ก่อนนะครับ ส่วนอันอื่นที่จะเป็นการขยายผลหรือเป็นพฤติการโดยรวมที่จะไปทำในเรื่องอื่นอีกเนี่ยก็จะมีการดำเนินการไปอีกต่างหากอีกส่วนหนึ่งครับ
เท่า
มีประมาณกี่วงครับพี่
ก็ยัง ทยอยเข้ามาเรื่อยๆยังไม่สามารถที่จะตอบได้ว่ามีทั้งหมดเท่าไหร่ครับ
เท่าที่ดูความคืบหน้าของคดีทั้งหมดมาจนถึงตอนนี้แล้วยังมีอะไรที่พี่หมูยังเป็นห่วงอยู่ไหมครับ
ไม่เป็นห่วงครับ เพราะว่าของเราเนี่ยกองบัญชาการสอบสวนกลางเรามืออาชีพเป็นกลางเคียงข้างประชาชน เพราะนั้นเราทำทุกอย่างขึ้นอยู่กับพยานหลักฐานไม่น่าเป็นห่วงเลย
เชื่อว่าน่าจะทันตามที่กรอบเส้นตายของที่เราต้องส่งกับทางอัยการไหมครับ
คือเรื่องนี้ผู้ต้องหาไม่ได้ควบคุมตัวที่เรานะครับ เพราะนั้นไม่มีเส้นตาย แต่ว่าเราก็จะทำการสอบสวนให้อย่างรวดเร็วและเสร็จให้เร็วที่สุดนะครับ แต่ว่าต้องละเอียดรอบคอบทุกประเด็นครับ
ตอนนี้มันเหมือนว่าทางด้านของผู้ต้องหาทั้ง4คนนี้ถูกจับไปแล้วก่อนหน้านี้นะคะเงียบผิดปกติอะหลายคนก็เลยสงสัยว่าเขาอาจจะหนีออกไปแล้วหรือเปล่าอะค่ะตอนนี้เรายังติดบุคคลที่ คุณอัจฉริยะออกมาเปิดเผยอะค่ะว่าเป็นคนนำข้อมูลไปให้กับทางท่านของเอกปากน้ำอะค่ะเราจำเป็นต้องเรียกสองคนนั้นอะค่ะมาให้ปากคำกับเราไหมคะ
เดี๋ยวต้องดูในสำนวนครับ อันไหนที่ไปถึงแล้วก็มีความจำเป็นนะครับ ที่เป็นเครื่องพิสูจน์การกระทำความผิดหรือการบริสุทธิ์ของผู้ต้องหาเนี่ยก็จะดำเนินการทั้งหมดครับ
และดูจากรูปการที่เราเห็นณวันลานี้นะคะจากแนวทางการสืบสวนสอบสวนของเราแล้วอะสองคนเนี้ น่าจะเข้าข่ายพยานหรือว่าผู้ต้องหาเลย
ตอนนี้ผมยังไม่เห็นครับ ผมต้องให้เวลาทำงานก่อน
ประเด็นของคุณแลมโบ้นี่ถือว่าเป็นเกี่ยวข้องกับในคดีเดิมไหมครับหรือว่าเป็นวงใหม่ที่จะเริ่มต้นหลังจากนี้ครับ
ทราบว่าเพิ่งเข้ามานะครับผมยังไม่ตรงนี้ยังไม่ได้รับรายงานครับเพราะผมประชุมอยู่ข้างล่างเนี่ยก็ยังไม่ทราบรายละเอียดครับ
ในเรื่องของอธิบดีกรมการข้าวล่ะคะท่านที่เข้ามาเมื่อสักครู่เนี่ยมาเรื่องประเด็นอะไรคะ
ก็เหมือนกันครับว่าผมยังอยู่ตรงนี้ยังไม่ทราบครับเพราะว่ามีอีกทีมหนึ่งที่ไปสอบอยู่ครับเดี๋ยวมีรายละเอียดคงต้องถามทาง รองจรูญเกียรตินะครับเพราะว่าในคณะนี่ก็ มอบหมายท่านเป็นโฆษกนะครับเพื่อจะได้ให้ข้อมูลข่าวสารต่างๆมันไม่สับสนนะครับ ถ้าเราถามกันหลายๆคนเจอใครก็ถามเจอผมก็ถามเจอ เห็นรองอเนกก็ถามอะไรเงี้ยเดี๋ยวจะสับสนนะครับ ก็
พี่คะเห็นการทำงานของคดีนี้มันมีหลายหน่วยงานเข้ามาทั้งกองปราบทั้งปปงปอทเข้ามาด้วยอะค่ะมีการแบ่งงานกันยังไงอะค่ะพี่
คือเราก็พยายามที่จะ รวบรวมนะครับผู้ที่ถนัดแต่ละด้านนะครับเอามาช่วยในคณะนี้เพื่อให้สำนวนมันมีความละเอียดรอบคอบที่สุดนะครับซึ่งงานต่างๆเราแบ่งกันอยู่แล้วเพราะในสอบสวนกลางด้วยกันอยู่แล้วครับไม่มีปัญหาครับ
ตอนนี้ในส่วนของกล้องที่บ้านของคุณศรีสุวรรณหรือที่บ้านของบุคคลอื่นๆตอนนี้ดึงกลับมาได้หมดหรือยังครับสามารถนำมาเป็นพยานหลักฐานได้ทั้งหมดหรือยัง
ก็มีทางปอทเราดำเนินการไปแล้วครับก็น่าจะนำมาเป็นพยานหลักฐานได้ครับ
ตอนนี้ดึงออกมาได้หมดเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ
ก็น่าจะ 80-90% แล้วครับที่ได้มา
ของโทรศัพท์มือถือนะครับ
เหมือนกันครับทางโทรศัพท์มือถือหรือสื่อโซเชียลหรืออะไรต่างๆที่ต้องใช้เทคนิคพิเศษก็มีการดำเนินการครับ
จากข้อมูลจากช่องทางทางคอมพิวเตอร์ทางด้านของโทรศัพท์มือถือของคุณศรีสุวรรณเองอะค่ะที่ได้มาเนี่ย พอจะสามารถทำให้เราสรุปได้หรือยังคะว่าวงความเสียหายที่เกิดขึ้นมันกี่วง10วง20วงหรือ25วง
อย่าลืมกดติดตามคลิปข่าวสาร ข่าวด่วน ข่าวดัง ทุกทิศทั่วไทย สาระความบันเทิงอื่นๆ จากทีมงานข่าวชัดประเด็นจริง ได้ทาง Facebook YouTube TikTok Twitter และ Instagram และตอนนี้แฟนเพจ Facebook สามารถส่งดาวเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานข่าวชัดประเด็นจริงได้แล้วค่ะ